ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC ครับคลิปนี้ก็ยังคงอยู่กับระบบไฟ 3 เฟสอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำการวัดค่าโอห์มของมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับของตระกูลยามาฮ่าที่เป็นไฟ 3 เฟสหรือว่าวงจร brushless นะครับเพื่อนๆ ซึ่งนะครับรถยามาฮ่าที่เป็นวงจร brushless หรือว่าไฟ 3 เฟสนะครับแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นปั๊มแท้ติดรถมานะครับ ก็จะเป็น ลักษณะของ มอเตอร์นะครับ3เฟสนะครับเพื่อนๆ3เฟสลักษณะแบบนี้นะครับ โครงสร้างปั๊มเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆมีสายไฟ3สายแบบนี้ นะครับ3สายที่เข้ามามอเตอร์ปั๊มติ๊กนี่แหละนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทำการ วัดนะครับ วัดค่าโอห์มนะครับเพื่อนๆมีวิธีการวัดมีวิธีการตรวจเช็คอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนในกรณีของมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ ชุดปั๊มติ๊กนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆ เท้าความไปก่อนนะครับ ในคลิปที่ผ่านๆมาเราก็ได้ พูดถึงกรณีที่ว่าวงจรไฟชาร์จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆวงจรไฟชาร์จนะครับนี่นะครับ วงจรไฟชาร์จนะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็ได้ทำการวัดไปแล้วนะครับ ในคลิปที่แรกนะครับว่า เทคนิคการวัดไฟนะครับ วัดต้นทางนะครับ มาถึงกลางทางนะครับ มาถึงปลายทางนะครับ ขาออกก็เหมือนกันออกจากแผ่นชาร์จนะครับ ออกมาเท่าไหร่นะครับ ไปถึงแบตเท่าไหร่นะครับ ถูก ไฟหายไปกลางทางหรือไม่นะครับ เราก็ได้ แนะนำกันไปแล้ว รู้จักวิธีการวัดไปแล้วนะครับ ในคลิปที่2ที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆผมก็ได้พาเพื่อนๆไปทำการวัดค่าโอห์มนะครับของ ชุดฟินคอยหรือว่ามัดไฟนะครับเพื่อนๆก็คือ ฟินคอยหรือว่ามัดไฟก็จะมีอยู่3แบบนะครับเพื่อนๆ3แบบก็คือ วงจรไฟ1เฟสวงจรไฟ2เฟสวงจรไฟ3เฟสนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมย้อนเท้าความกลับไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆในการที่เราจะวัดไฟนะครับวงจร1เฟส2เฟส3เฟสนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราตั้ง นะครับมิเตอร์มาอยู่ในย่านโอห์มนี่แหละนะครับ ตั้งอยู่ในค่าโอห์มนะ ทีนี้คำว่าสายไฟ1เฟสนะครับ วงจรไฟ1เฟสนะครับ วงจรไฟ1เฟส นะครับ ก็จะมีสายไฟขึ้นมาเส้นเดียวขึ้นจากมัดไฟสายสีขาวเส้นเดียวนะครับ เวลาเราจะวัดความต้านทานของ วงจรไฟเฟสเดียวนะครับ ที่ขึ้นมาสายเดียวสายสีขาวเส้นเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือบางรุ่นอาจจะเป็นสายสีเหลืองเส้นเดียวนะครับ ก็เรียกว่าไฟ1เฟสนะครับเพื่อนๆก็วิธีการวัดตั้งค่าโอห์มมานะครับ ตั้งค่าโอห์มแล้วก็เราจะวัดอย่างนี้ นะครับเพื่อน บวกนะครับบวกก็คือสายไฟที่ออกมาจากชุดฟินคอย กับ กาวนะครับหรือว่ากับโครงนะครับเพื่อนๆเราก็จะได้ค่าโอห์มออกมานะครับ ผมก็ได้ พูดไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วว่าค่าโอห์มนะครับไฟ1เฟสอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับก็ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูในคลิป ก่อนหน้านี้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับ กรณีที่เป็นไฟ2เฟสนะครับไฟ2เฟสก็จะขึ้นไป2สายนะครับสายสีขาว2สายหรือว่าอาจจะเป็นสายสีเหลือง2สายนะครับเพื่อนๆนี่นะครับลักษณะ ฟินคอย2เฟสนะครับเพื่อนๆ2เฟสอย่างนี้เห็นไหม นะครับสายไฟขึ้นนะครับ2เส้น นะครับเขาเรียกว่าไฟ2เฟสนะครับเพื่อนๆก็เวลาเราวัดค่าโอห์มนะครับ สายไฟ2เฟสนะครับเพื่อนๆเราก็จะวัดคู่กันอย่างนี้ นะครับสมมุติว่าสายไฟมันขึ้นไป2เส้นเราก็จะวัดค่าโอห์มคู่กันแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ นะครับ ได้ค่าเท่าไหร่เราก็ค่อยว่ากันนะครับเพื่อนๆผมก็นะครับได้ทำคลิปไปใน ลงข้อมูลไปในคลิปแล้วทีนี้ก็มาถึงการวัดไฟ นะครับวงจร3เฟส3เฟสขึ้น3สายนี้เลย นะครับเวลาเราจะวัดค่าโอห์มนะครับของไฟ3เฟสเราจะวัดทีละคู่เวียนกันไปนะครับเพื่อนๆนะครับคู่ที่1นะครับเราจะวัดอย่างนี้คู่ที่1อย่างนี้ก็ได้นะครับ คู่ที่1นะ คู่ที่2นะครับ คู่ที่3นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือวิธีการวัดไฟ3เฟสเอาย้ำอีกรอบนึงนะครับ คู่ที่1นะครับ ซ้ายขวาใช่ไหมคู่ที่1คู่ที่2นะครับกลางซ้ายนะครับ คู่ที่3กลางขวานะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมนะครับนี่ก็คือวิธีการวัดไฟ3เฟสนะครับวัดค่าโอห์มทีนี้ เราก็เข้ามาสู่นะครับ ไอเรื่องของปั๊มตรงปั๊มติ๊กของตระกูลยามาฮ่านะครับเพื่อนๆซึ่งมันก็เชื่อมโยงกันมา ก็นะครับว่าง่ายๆก็ว่าวงจรเดียวกันนะครับเป็นวงจรไฟ3เฟสเหมือนกันนะครับเพื่อนๆทีนี้ไอ้เจ้าปั๊มติ๊กยามาฮ่าตัวนี้นะครับไฟ3เฟสนี้นะครับมักจะมีปัญหาเสียอยู่บ่อยๆนะครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับปั๊มติ๊กที่ว่าเสียนะครับ ที่ว่ามันเสียนะครับส่วนมากเพื่อนๆก็จะฟันธงไปที่ไอ้เจ้ามอเตอร์ตัวเล็กๆนี่ตัวเท่านิ้วโป้งนี่ นะครับเพื่อนๆก็จะฟันธงไปตัวนี้เสียนะครับแต่จริงๆแล้ว นะครับเสียไม่เสียเดี๋ยวผมวัดค่าให้ดูนะครับเพื่อนๆนะครับมันมีเทคนิคการวัดอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับที่แจ็คไฟของปั๊มติ๊กนี่ที่อยู่ข้างบนเนี่ยปกติมันอยู่อย่างนี้ นะครับปกติอยู่อย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่เลยนะครับปกติมันอยู่อย่างนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราถอดออกมานะครับอันนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับผมจะวัดค่าให้ดูว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ถ้ามันเสียมันใช้ได้มันจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเทคนิคการวัดก็วัดแบบนี้นะครับวัดทีละคู่นะครับ นะครับอันนี้ผมตั้งค่าโอห์มไว้แล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ เวลาเราวัดนะครับเพื่อนๆซูมเห็นบ่เนาะ ซูมให้แล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ คู่ที่1นะครับ มันไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆ คู่ที่2ก็ไม่ขึ้นครับ คู่ที่3ครับ ก็ไม่ขึ้นอีกนะครับเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมนะครับเพื่อนๆตัวนี้มันไม่ขึ้นเลยนะครับมันไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่เลยนะครับเพื่อนๆทั้งที่เราก็ได้ทำการวัดแล้วอันนี้ก็บ่งบอกได้ว่านะครับ ค่าโอห์มของตัวนี้มันเสียไปแล้วมันไม่ต่อเนื่องกันเลยนะครับเพื่อนๆมันไม่ต่อเนื่องกันเลยนะครับหรือในกรณีที่นะครับ เซ็นเซอร์ปั๊มติ๊กนะครับเซ็นเซอร์ปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับกรณีที่ว่าวัดขึ้นนะครับก็คือเราวัดทีละคู่ทีละคู่นะครับเพื่อนๆอาจจะคู่นี้ก่อนนะครับแล้วก็วนมานะครับเอาคู่นี้นะครับ แล้วก็วนมาเอาคู่นี้นะครับเพื่อนๆแบบนี้เราจะวนไปแบบนี้ ถ้าเราวัดค่าออกมานะครับแต่ละคู่ค่าไม่เท่ากัน นะครับแต่ละคู่ค่าไม่เท่ากันนะครับแสดงว่ามี ชุดวงจรอยู่ข้างในขาใดขาหนึ่งมันเสียหายนะครับเพื่อนๆนะครับ นี้เราสังเกตได้ง่ายๆนะครับแล้วค่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะของยามาฮ่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ค่า ของเซ็นเซอร์ปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับค่าของเซ็นเซอร์ปั๊มติ๊กตัวนี้หรือว่าไอ้ brushless ตัวนี้นะครับ แจ็คไฟ brushless เนี่ยนะครับวงจร brushless นะครับ ค่ามันจะเท่ากันกับมอเตอร์นะครับเพื่อนๆค่ามันจะเท่ากันกับมอเตอร์อ่ะค่าเท่ากันกับมอเตอร์ทีนี้เรามาทำการวัดมอเตอร์นะครับเพื่อนๆนะครับมอเตอร์มี3เส้น3สายอย่างนี้นะครับผมก็จะวัด ให้เพื่อนๆดูนะผมจะวัดทีละคู่นะครับเพื่อนๆอ่ะคู่แรก นี่นะครับเพื่อนๆอ่ะมองเห็นไหมนะครับเลข3นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นแล้วผมจะทำยังไงนะอ่ะเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับถ้ามองมุมนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นชัดกว่านะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะนะครับคู่ที่1นะครับ คู่ที่1ไล่ทีละคู่เลยเนี่ยนะครับคู่ที่1นะครับ ขึ้นเท่าไหร่ครับขึ้น3นะครับเพื่อนๆคู่ที่1ขึ้น3นะครับนี่นะครับ ให้ดูอีกครั้งโอ้มันไม่มีมือจับเนาะ คู่ที่1ขึ้น3ครับ คู่ที่2ครับ ขึ้น3ครับ คู่ที่3ครับ คู่ที่3นะครับ แน่ไม่แตะครับผมมองผ่านกล้องนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ขึ้น3เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอย่างนั้นนะครับไอ้มอเตอร์พวกนี้มันไม่ได้เสีย นะครับมอเตอร์พวกนี้มันไม่ได้เสียนะครับเพื่อนๆไอ้ตัวที่เสียนะครับไอ้ตัวที่เสียก็คือนี่ไอ้เซนเซอร์ปั๊มติ๊กนี่นะครับมีขายนะแต่ว่าจะคุ้มค่าไหมนะครับสั่งจากจีนตัวหนึ่งไม่กี่บาทนะครับมันจะคุ้มค่ากับการสั่งมาใส่ไหม นะครับเพื่อนๆนะครับก็พิจารณากันดูนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าปั๊มติ๊กของตระกูลยามาฮ่าที่เป็นไฟ3เฟสเนี่ย ไอ้เซนเซอร์ปั๊มติ๊กตัวนี้แหละชอบเสียนะครับเพื่อนๆ นะครับ เห็นไหมนะครับเพื่อนๆจากการที่เราเรียนรู้หรือว่ารู้จักนะครับการวัดไฟ3เฟสเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับไฟการวัดไฟ3เฟสเบื้องต้นนะครับวัดค่าโอห์มนะครับเราก็ต่อยอดกันมาถึง ขั้นตอนและก็วิธีการตรวจเช็คมอเตอร์ปั๊มติ๊ก นะครับของตระกูลยามาฮ่าที่เป็นไฟ3เฟสนะครับย้ำเลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็คือไอ้ค่าพวกนี้ นะครับมันจะเท่ากันนะครับค่าของเซ็นเซอร์ปั๊มติ๊กกับค่ามอเตอร์ปั๊มติ๊กปกติมันจะเท่ากันนะครับอยู่ประมาณ2 3นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเกินนี้ นะครับส่วนมากถ้ามันเกินน่ะถ้ามันขึ้นไป5นะครับเพื่อนๆหรือว่ามีคู่ใดคู่หนึ่งนะครับที่เราวัดแล้วค่าไฟมันไม่เท่าเพื่อนนะครับเพื่อนๆหรือว่ามันสูงเกินกว่าเพื่อนก็คือเสียนะครับเพื่อนๆค่าไฟมันต้องเท่ากันทั้ง3ขานะครับแล้วก็ค่าไฟที่เราวัดได้นะครับก็จะอยู่ประมาณ2 ถึง 3นะครับ2 ถึง 3โอห์มนะครับอ่ะผมวัดให้เพื่อนๆดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์ก็ไม่ได้เสียนะ มอเตอร์ก็ไม่ได้เสียนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเซ็นเซอร์เสียเหมือนกันนะครับเรียบร้อยดีนะครับเซ็นเซอร์ นะครับจะเสียบ่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะผมจะวัดทีละคู่นะครับเพื่อนๆเอาคู่แรก นะครับ3ครับ คู่ที่2 3ครับ แล้วก็คู่ที่3นะครับเพื่อนๆ3เหมือนกันครับนี่นะครับตัวนี้ก็มอเตอร์ไม่ได้เสียเหมือนกันครับแต่ว่าเซ็นเซอร์พวกนี้มันจะมักจะเสียนะครับเพื่อนๆนี่เยอะแยะเลยนะครับสำหรับมอเตอร์ปั๊มติ๊กของยามาฮ่านะครับที่มันเสียนะครับเพื่อนๆแม้กระทั่งซื้อมาเสียบเข้าปั๊บเซ็นเซอร์มันก็เสียทันทีก็มีนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับคลิปนี้ก็นะครับเอาวิธีการวัดตรวจเช็คมอเตอร์3เฟสหรือว่าวงจรไฟ brushless มาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับที่เจอปัญหาแน่นอนผมเชื่อว่าเพื่อนๆเจอปัญหาแบบผมนะครับซื้อตัวใหม่มายังไม่ถึงอาทิตย์ตาย ซื้อตัวใหม่มานะครับเพิ่งเสียบเข้ากับตัวรถพังนะครับนี่ไอ้เจ้ามอเตอร์ปั๊มติ๊กของตระกูลยามาฮ่านะครับเบิกศูนย์มาแท้ๆยังเสียนะครับเพื่อนๆอ่ะคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ